ครับผม BAOKASET นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งที่ยูทูบเบอร์ทุกคนอยากไปนั่นก็คือสอนศิริฟาร์มครับพี่เอกครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกแนะนำตัวให้พี่น้องเกษตรกรทราบอีกสักครั้งหนึ่งหน่อยครับ
ครับ ผม ครับผมสวัสดีนะครับ ผม นายกเอกนะครับ หรือผมพิริยะสอนสิรินะครับ วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมของ Buffalo Summit ที่ ขอนแก่นนะครับเซ็นทรัลฮอลล์ขอนแก่น มีความประทับใจอย่างมากเลย เพราะว่า ทำให้เรา มีที่ยืนนะครับในการขายผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งหมดเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยของสอนศิริฟาร์มควายไทยเนี่ย เน้นผลิตภัณฑ์เรื่องของควายไทยโดยโดยเฉพาะนะฮะที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของน้ำนมควาย น้ำนมควายเราเราก็จะเน้นที่น้ำนมควายไทยเท่านั้นนะฮะ อย่า อย่าลืมว่าน้ำนมควายไทยเนี่ยเป็น เป็นสัตว์ที่ให้นมที่อร่อยที่สุดในโลกนะฮะ อยากจะให้พี่น้องหรือผู้ที่เลี้ยงควายทั้งหมดเนี่ยลองมาชิมดูแล้วก็ มีโอกาสได้ทำการรีดนมทำตามได้เลยนะฮะ จะรู้ว่ามันอร่อยยังไงดียังไงแต่วันนี้ที่ได้ได้มาร่วมงานเนี่ย เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดเพราะว่า ควายเราได้ วงการควายทุกตัวหรือทั้งผลิตภัณฑ์ได้มาอยู่บนห้างอ่ะนะถ้าการประกวดควายครั้งต่อไปเนี่ยมีการจัด ในเซ็นทรัลฮอลล์หรือฮอลล์ใดที่มันมีความร่มสบายร่มเย็นสบายอย่างเงี้ยเรา เราคิดว่ามันคิดว่ามันไม่ไกลเกินเกินฝันของเราต่อไปนะเราต่อไปเราเราต้อง มีอย่างนี้แหละฮะ สุดยอดเราอาจจะไปประกวดกันที่กรุงเทพเพื่อให้ พี่น้องกรุงเทพได้รับชมแล้วก็ได้รับ ชิมผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะอันนี้ก็ฝากฝากไว้กับพี่น้องด้วยนะครับมาดูผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผลิตภัณฑ์จากควายของเราก็เป็นนมนมควายนะครับนี่ครับนมสด
มันมีมันมีข้อดีไงที่มัน
นมสดพาสเจอไรซ์นะครับมีไขมันสูงนะครับมีคอเลสเตอรอลต่ำเห็นไหมครับไขมันจะอยู่สีขาวๆส่วนข้างบนของขวดนะครับแล้วก็จะมีแคลเซียมสูงมีโปรตีนที่สูงนะฮะ
อืม อืมอืม ครับ
แล้วก็ข้างล่างลงมาต่ำลงมานี้ก็จะเป็น โยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ตนมควายนะก็เรียกว่าโยเกิร์ตตัวนี้จะเป็นกรีกโยเกิร์ตนะครับข้างในเข้าไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็น
อืมอืม
ชีสนมควาย
อ๋ออืม
มอส มอสซาเรลล่าชีสนะครับที่เราผลิตออกมาจากนมควายไทยของเรา
ครับผม
นะฮะแพนมาทางนี้อีกนิดนึงนะครับมันก็จะเราก็จะเป็นส่วนของ ผลิตภัณฑ์จากเนื้อควายนะลูกชิ้นนะฮะ ลูกชิ้นเนื้อควายอร่อยมากครับวันนี้เรา
อันนี้อันนี้ BAOKASET confirm ครับเพราะมาซื้อรอบหนึ่งแล้ว
ตามสูตรของเรา ครับผม อ่าแล้วอีก
ครับ
อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผลิตภัณฑ์จากหนังควายตัวนี้คือเราข้าวโป่งหนังนะฮะข้าวโป่งหนังนะครับนี่ นะฮะ
หนังควายเหรอครับพี่เอก
นะฮะมี ใช้หนังควายนะครับเป็นการเป็นตัวเป็นข้าวข้าวโป่งหรือข้าวเกรียบหนัง
อือหือ
นะฮะเห็นไหมฮะ กรอบมากอร่อยมาก
โอ้โห
เดี๋ยวถ้าอยากใครอยากจะทานใครอยากจะชิมก็
ครับ
ติดต่อได้นะครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่หรือเขาเรียกว่าถ้าภาคเหนือเขาเรียกว่าน้ำหนังนะน้ำหนัง
ครับ น้ำหนัง
น้ำหนังครับน้ำหนังอีกตัวหนึ่งที่เราทำออกสู่จำหน่ายในท้องตลาดก็คือ
อือหือ
เนื้อแดดเดียว หรือเนื้อสวรรค์แดดเดียวนะครับพร้อมพร้อมทานได้เลยนะครับเปิดฝาแล้วก็ทานได้เลย
อ๋อ
ตัวนี้ก็
ว้าวเลยครับตัวนี้ครับ
อ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายวางจำหน่ายที่ทั้งร้านแล้วก็ขายออนไลน์ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม นี่เนาะอือหือ
อีกส่วนหนึ่ง อ่านี่ไฮไลท์ก็คือ น่องน่องควายนะครับ
อันนี้น้องวัวเหรอน้องควายเหรอครับ
น่องควาย น่องควายนะครับตัวนี้เรานึ่งแล้วนะครับนึ่งแล้วแล้วก็พร้อมพร้อมทานเอาไปอุ่นแล้วทานได้เลยหรือไปแกงอ่อมก็ได้นี่ก็
โอ้โห
มีผลิตภัณฑ์จาก จากควายนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นสเต็กเนื้อควายนะสเต็กเนื้อควายเอ่อเป็นมีไขมันแทรกอยู่นิดหน่อยแต่เป็นควายที่อายุไม่เยอะนะฮะ
ครับ ครับผม
จะจะจะนุ่มมากตัวนี้นุ่มมาก
อือหือ โหเยอะขนาดนี้นะผลิตภัณฑ์
อีกตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากหนังควายนะหนัง
อ๋อหนังเค็มบ้านเรา
อ่าหนังเค็มหนังควายจีบ้านเรานะฮะหนังควายจีตัวนี้ก็ถุงหนึ่งก็
อือหือ
เจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาท
ขึ้นหิ้งขึ้นห้างได้เลยครับเนี่ย
อ่าขึ้นหิ้งขึ้นทางได้เลยแล้วก็
สุดยอดครับ
สามารถจะเอ่อเอาไปทำแปรรูป
ครับผมโอ้
ได้นะฮะ
มันมากมายที่กว่าที่เราคิด
ถัดมาจากตรงนี้ มาจาก
อันอันอันนี้อะไรพี่เอก
หนังกระติกกับจากหนังกระติกเขาควาย
อุ้ย อะไรเนี่ย
ครับ
โอ้ว้าวเลย
หนังกระติกเขาควาย
โอ้สวยสวยสวย
ครับตัวนี้ทำจากเขาควายเลยนะครับอย่างที่ทำจากเขาควาย
แสดงว่าแต่ละอันไม่เหมือนกันสักอัน
ไม่เหมือนกันครับเป็น
เพราะมันมีหนึ่งเดียว
เป็น handmade นะครับ handmade
ชิ้นเดียวโอ้โห
แล้วก็เขาที่เหลือจากตรงนี้ที่ใหญ่ขึ้นมาเราก็จะทำเป็นหวีนะครับ หวีก็จะมีหลากหลายหวีหวีของผู้หญิงผู้ชายหวีต่อไม้ก็สวยนี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของของของเราเลยนะฮะหวีเขาเรียกหวีต่อไม้สวยมากนะฮะ
โอ้อืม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 
แล้วก็นำสามารถซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงได้เลยนะครับเป็น
มันมันมีข้อดีไงกับหวีที่เขาผลิตกันทั่วไปครับ
หวีหวีของเขาควายเนี่ยจะไม่มีไฟฟ้าสถิต
อ๋อ
นะครับสามารถหวีแล้วสามารถกดลงไปบนศีรษะเนี่ยเอาไว้นวดนวดศีรษะไปในตัวได้เป็นครัวซาครัวซา
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
ในส่วนของศีรษะได้เลย
อื มครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นส่วนที่ ดีของหวีเขาควายเอาไปซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะครับ
สุดยอด ครับ
อ่า
พี่เอกฝาก ฟาร์มฝากร้านหน่อยครับแต่ว่าหลายๆคนรู้จักแล้วล่ะ
ครับ ครับฝากร้านถ้าท่านใดผ่านไปอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเรามี คาเฟ่ร้านอาหาร ผลิตภัณฑ์ของควายโดยเฉพาะตั้งแต่นมไล่นมเนื้อนะครับของควายทุกอย่าง ใช้ของควายหมดเลยนะควายไทย ไทยอยากทานเนื้อควาย ไปที่นั่นได้เลยครับเป็นสเต็กเนื้อควายเนื้อเนื้อควายผัดกะเพรา ต้มแซ่บหรือ หลายอย่างนะครับแล้วก็มีส่วนของ กาแฟนมควาย อร่อยที่สุดเลยนะครับลองมาชิมดูว่ามันอร่อยยังไงก็เลยอยากจะฝากว่าพี่น้องถ้าผ่านไปนะครับเชิญเลยนะครับหรือจะซื้อทางออนไลน์ เข้าไปใน Facebook สอนศิริฟาร์มควายไทย กดตรง Messenger นะครับแล้วก็ส่งข้อข้อมูลเข้าไปข้อความเข้าไปแล้วเราจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับก็ยินดีที่จะดูแลทุกท่านนะครับส่งให้ถึงบ้านนะครับขอบคุณนะครับ
ครับพี่เอกนอกคลิป แก้วฟ้าพญาควายเผือกเป็นไงบ้างตอนนี้ครับนี่คือเจ้าของแก้วฟ้านะทุกคนครับ
ครับแก้วฟ้า แก้วฟ้าพญาควายเผือกอยู่อยู่กับที่ฟาร์มของสอนศิริฟาร์มนะครับแล้วก็เจ้ามณีแดงด้วยนะครับ
อือหือ
ยังสบายดีอยู่นะครับตอนนี้อายุสิบสามปี
มีนัก อ๋อ
นะสิบสามปีเขาเขามีความสุขที่ดีมากเขามีความสุขที่ดีสิบสามจะอ่าสิบสี่ปีแล้วยังรีดน้ำเชื้อได้ปกติแล้ววันหนึ่งผสมได้อยู่ประมาณสี่ตัวนะ
ครับ ครับ ตอนนี้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเข้าสายประกวดทุกอย่างแก้วฟ้าควายเผือกสุดยอด
อ่าลูกเต็มบ้าน ใช่ครับ ก็มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองการดูแลของควายของเราเราเราก็จะดูแลให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดของที่ฟาร์มเราเนี่ยแก้วฟ้าเขาอยู่เขาอยู่ในฟาร์มระบบปิดนะครับแบบเอ่อเลี้ยงแบบประณีตนะครับเลี้ยงแบบประณีตระบบปิด
ครับ
ใคร ต้องการอยากจะชมหรืออยากเรียนรู้นะครับเชิญที่ฟาร์มได้เลยนะครับเราเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับ
อือหือ
ศูนย์เรียนรู้ของเอ่อกระบือปลักไทย นะเรียนเชิญได้เลยนะครับส่งลูกส่งหลานไปหรือจะเรียนรู้อยากจะรู้ดูว่าเขาเป็นยังไงเขาทำยังไงเรียนเชิญเลยนะครับยินดีครับ
เจ๊มิมครับพี่เอกครับวันนี้เดินทางโดยปลอดภัยทั้งทีมงานนะครับขอบคุณครับครับผมสุดยอดครับสอนศิริฟาร์มครับรู้ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> ไม่อยากแพนลูกค้าเตรียมร้านเลยครับสุดยอดครับผม